ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WAR โลก podcast ในช่วงเวลาที่หลายฝ่ายเคยเชื่อว่าสงครามยูเครนกำลังเข้าสู่ภาวะชะงักงัน วันนี้ภาพนั้นกำลังถูกฉีกทิ้งอย่างสิ้นเชิง ยูเครนกำลังก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ของสงคราม เฟสที่ไม่ใช่การตั้งรับอย่างอดทนอีกต่อไป แต่คือการ เปิดเกม รุกเชิงยุทธศาสตร์อย่างเต็มรูปแบบ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนกำลังในแนวหน้า หากแต่คือการยกระดับสนามรบไปสู่มิติที่ลึกกว่าเดิม ยูเครนเริ่มพัฒนาและทดสอบระบบโจมตีพิสัยไกลของตนเอง หนึ่งในนั้นคือขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีระยะยิงไกลถึง 800-850 กิโลเมตร ระยะที่ในเชิงทฤษฎีสามารถเข้าถึงหัวใจของรัสเซียได้โดยตรง นี่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของเทคโนโลยี แต่คือสัญญาณทางการเมืองและยุทธศาสตร์ ยูเครนกำลังบอกโลกว่า พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดเท่านั้น แต่กำลังสร้างความสามารถในการยับยั้งเชิงลึก และดึงสงครามออกจากแนวรบเดิม สู่พื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่เคยคิดว่าจะถูกคุกคาม ข้อมูลจากกองบัญชาการยูเครนระบุว่าปัจจุบันกว่า 1 ใน 4 ของการปะทะทั้งหมดเป็นฝ่ายยูเครนที่เปิดฉากก่อน นี่คือการเปลี่ยนผ่านทางความคิดจากการตั้งรับยืดเยื้อสู่การควบคุมจังหวะของสงครามด้วยตนเอง เป้าหมายชัดเจน กดดันรัสเซียอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถตั้งหลักหรือเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ได้อีก ในขณะที่กองกำลังรัสเซียยังคงมีจำนวนมากบนกระดาษ ความจริงในสนามรบกลับสวนทางอย่างรุนแรง ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาแทบไม่มีความคืบหน้าทางยุทธการที่เป็นรูปธรรม ขณะเดียวกันอัตราการสูญเสียที่สูงอย่างต่อเนื่องกำลังกัดกินศักยภาพการรบอย่างเงียบงัน สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่แค่การโต้กลับ แต่คือ การประกาศจุดยืนใหม่ของยูเครนบนเวทีสงครามโลก จากประเทศที่ถูกบุกสู่ผู้เล่นที่เริ่มกำหนดทิศทางเกม และเมื่อสงครามก้าวมาถึงจุดนี้คำถามสำคัญอาจไม่ใช่ว่ายูเครนจะต้านได้นานแค่ไหน แต่คือ ใครกันแน่ที่กำลังถูกบีบให้เข้าสู่มุมอับของประวัติศาสตร์ ต่อจากภาพการรุกเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครนที่กำลังเร่งจังหวะสงครามให้เร็วและลึกขึ้น อีกด้านหนึ่งของสมรภูมิ กลับเผยให้เห็นความจริงที่น่าตกตะลึงไม่แพ้กัน กองทัพรัสเซียกำลังเผชิญวิกฤตจากภายใน เมื่อการสื่อสารซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของสงครามสมัยใหม่ พังทลายลงอย่างฉับพลัน รายงานจากพื้นที่แนวหน้าระบุว่าระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมที่กองกำลังรัสเซียพึ่งพาอย่างหนักถูกทำให้ใช้งานไม่ได้ในหลายจุดพร้อมกัน ผลลัพธ์ไม่ใช่แค่เสียงเงียบในห้องควบคุม แต่คือความโกลาหลที่ลุกลามไปทั้งกองร้อยทั้งกองพัน เมื่อคำสั่งไม่ถึง เป้าหมายไม่ชัด และพิกัดมิดศัตรูเลือนหาย สิ่งที่เกิดขึ้นคือโศกนาฏกรรมที่ไม่ควรเกิดในกองทัพมืออาชีพ การยิงกันเอง มีหน่วยรบของรัสเซียที่รายงานตรงกันว่าโครงสร้างการบังคับบัญชาแทบล่มสลาย การประสานงานระหว่างหน่วยหายไปในพริบตา ความพยายามตั้งเครือข่ายสำรองล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยิ่งไปกว่านั้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ควรปกป้องกลับสร้างสัญญาณรบกวนให้กับวิทยุของตนเองทำให้การสื่อสารยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ในบางแนวรบ ความสับสนนี้นำไปสู่เหตุยิงพวกเดียวกันโดยไม่ตั้งใจ หน่วยจู่โจมทั้งชุดถูกทำลาย เพราะไม่สามารถระบุตำแหน่งของมิตรในพื้นที่ใกล้เคียงได้ นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าเมื่อเครือข่ายสื่อสารล่ม กองทัพทั้งกองก็อาจล่มตาม ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่ารัสเซียพึ่งพาเทคโนโลยีสื่อสารเชิงพาณิชย์มากเกินไป ข้อได้เปรียบในช่วงแรกจึงกลับกลายเป็นจุดตายทางยุทธศาสตร์ และเมื่อฝ่ายตรงข้ามใช้มาตรการคัดกรองอุปกรณ์อย่างเข้มงวด อนุญาตให้เฉพาะอุปกรณ์ที่ขึ้นทะเบียนเท่านั้นทำงานได้ ความยากลำบากของฝ่ายรัสเซียก็ทวีคูณทันที ภาพรวมที่ปรากฏชัดคือสงครามยุคใหม่ไม่แพ้กันด้วยจำนวนปืนหรือรถถังเพียงอย่างเดียว หากแต่ตัดสินกันที่ข้อมูล การเชื่อมต่อ และความสามารถในการสั่งการแบบเรียลไทม์และในสมรภูมินี้ยูเครนกำลังทำให้เห็นว่าการทำลายเส้นประสาทของศัตรูอาจได้ผลยิ่งกว่าการโจมตีแนวหน้า เมื่อเสียงสื่อสารเงียบลงเนี่ยความเชื่อมั่นก็เงียบตาม และในสงครามที่ทุกวินาทีมีความหมาย ความโกลาหลเช่นนี้ อาจเป็นตัวเร่งให้ดุลอำนาจบนสนามรบเริ่มเอียงอย่างไม่อาจหวนกลับได้อีกต่อไป และเมื่อสมรภูมิยุโรปตะวันออกกำลังเดือดพล่านจากการขยับเกมของยูเครน อีกฟากหนึ่งของโลกตะวันออกกลางก็กำลังสะสมแรงกดดันอย่างเงียบงัน แต่รุนแรงไม่แพ้กัน วิกฤตนิวเคลียร์อิหร่านกลับมาอยู่กลางเวทีการเมืองโลกอีกครั้ง เมื่อเตหะรานยืนกรานชัดเจนว่าจะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว ในประเด็นการเสริมสมรรถนะยูเรเนียม การเจรจากับสหรัฐอเมริกาที่หลายฝ่ายหวังว่าจะเป็น ทางออกสุดท้าย จึงจบลงด้วยความว่างเปล่า ไม่มีข้อตกลง ไม่มีสัญญาณประนีประนอม และไม่มีพื้นที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจหลงเหลืออยู่อีกต่อไป อิหร่านมองโครงการนิวเคลียร์ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานหรือความมั่นคง แต่คือศักดิศรีของรัฐอิสลาม ขณะที่วอชิงตันมองมันคือเส้นแดงที่ห้ามข้าม และทันทีที่การเจรจาล้มเหลว บทลงโทษก็ถูกยกขึ้นมาเป็นคำตอบ สหรัฐเดินเกมเร็ว ใช้มาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่โจมตีภาคพลังงานและน้ำมัน ซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักของเศรษฐกิจอิหร่าน นี่ไม่ใช่เพียงการกดดันเชิงเศรษฐกิจ แต่คือสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนว่า เกมนี้จะไม่มีพื้นที่ให้ความคลุมเครืออีกต่อไป บรรยากาศที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนหวนคิดถึงบทเรียนเก่าในตะวันออกกลาง ช่วงเวลาที่โลกเหมือนหยุดหายใจ รอการตัดสินใจครั้งใหญ่ ระหว่างการยอมถอยกับการเผชิญหน้าโดยตรง ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเตือนว่า หากอิหร่านยังยืนกรานในเส้นทางเดิม ความตึงเครียดอาจไม่หยุดอยู่แค่การคว่ำบาตร แต่จะลุกลามเป็นแรงสั่นสะเทือนระดับภูมิภาค และในเงาของความขัดแย้งนี้ มีผู้เล่นที่จับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นั่นคืออิสราเอล ซึ่งอาจกลายเป็นผู้ได้ประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์มากที่สุด หากดุลอำนาจในตะวันออกกลางเปลี่ยนไป ความเงียบก่อนพายุจึงน่ากลัวกว่าการปะทะกันอย่างเปิดเผย เพราะมันคือช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายกำลังจัดตำแหน่ง เตรียมหมาก และรอจังหวะสุดท้ายที่จะกำหนดทิศทางของภูมิภาค ทั้งภูมิภาควิกฤตอิหร่านในวันนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่คือบททดสอบว่าโลกจะเลือกเส้นทางการเผชิญหน้าหรือยัง พอมีพื้นที่ให้เหตุผลและการยับยั้งชั่งใจ ก่อนที่ไฟจะลุกลามเกินกว่าที่ใครจะควบคุมได้ และจากทางแยกอันตึงเครียดของวิกฤตอิหร่านสหรัฐ ภาพใหญ่ที่ค่อยๆปรากฏชัดขึ้น คือคำถามสำคัญยิ่งกว่า นั่นคือ ใครจะเป็นผู้ครอบงำตะวันออกกลางหลังม่านควันแห่งความขัดแย้งจางลง ประวัติศาสตร์ในภูมิภาคนี้มักซ้ำรอยเดิมเสมอ ก่อนพายุลูกใหญ่จะมา มักมีช่วงเวลานิ่งเงียบ ช่วงที่การทูตเคลื่อนไหวถี่ยิบ การเตือนถูกส่งออกไปไม่หยุด แต่ผู้นำในศูนย์กลางวิกฤตกลับเลือกเพิกเฉย จนกระทั่งโอกาสสุดท้ายหลุดลอยไป หลายฝ่ายมองว่าอิหร่านกำลังยืนอยู่ตรงจุดเดียวกับที่อิรักเคยยืนมาก่อน เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น อุดมการณ์และการประเมินพลังของตนเองสูงเกินจริง หากวันหนึ่งระบอบนักบวชในเตหะรานถูกบีบให้ถอย หรือถูกโค่นล้ม ผลลัพธ์จะไม่หยุดแค่การเปลี่ยนรัฐบาล แต่จะเขย่าโครงสร้างอำนาจทั้งภูมิภาคทันที ในสมการใหม่นั้น ชื่อที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดคืออิสราเอล ประเทศที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาถูกพันธนาการด้วยภัยคุกคามจากอิหร่านและเครือข่ายตัวแทนรอบด้าน หากแรงกดดันนี้หายไป อิสราเอลจะหลุดพ้นจากกรอบการป้องกันเชิงรับ และก้าวขึ้นสู่สถานะผู้เล่นที่มีอิสระเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าที่เคย โลกอาหรับซูนีจำนวนไม่น้อย มองสถานการณ์นี้ด้วยความกังวลสองชั้น ชั้นแรกคือความกลัวว่าสงครามจะลุกลาม แต่ชั้นที่ลึกกว่าคือความจริงที่ว่าหากอิหร่านพ่ายแพ้ ใครกันแน่ จะเป็นผู้กำหนดกติกาใหม่ของตะวันออกกลางคำตอบอาจไม่จำเป็นต้องพูดออกมาตรงๆ เพราะมันชัดเจนอยู่แล้วในสมดุลกำลังทางทหาร เทคโนโลยี และการสนับสนุนจากชาติตะวันตกตะวันออกกลาง จึงกำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเลือกระหว่างสงครามหรือสันติภาพ แต่คือการเลือกระเบียบอำนาจใหม่ทั้งภูมิภาค และในช่วงเวลาที่ทุกฝ่ายยังนิ่งเงียบ โลกอาจกำลังนับถอยหลังสู่วันที่แผนที่อิทธิพลในตะวันออกกลาง จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในขณะที่สมรภูมิระดับยุทธศาสตร์กำลังเปลี่ยนทิศ เกมในระดับยุทธวิธีก็เผยภาพความจริงที่คมชัดไม่แพ้กัน บนแนวรบด้านตะวันออก หน่วยรบอาสาสมัครนานาชาติ อาซอฟของยูเครนได้ส่งสัญญาณสำคัญออกมา เมื่อปฏิบัติการกวาดล้างพื้นที่อย่างแม่นยำสามารถจับกุมทหารรัสเซียได้ถึง 18 นายภายในเวลาอันสั้น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขของเชลยศึก แต่คือภาพสะท้อนของสภาพกองทัพฝ่ายตรงข้ามที่กำลังสั่นคลอนจากรากฐาน ทหารรัสเซียจำนวนมากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ขาดการติดต่อ ขาดการส่งกำลังบำรุง และขาดคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา พวกเขาหลบซ่อนอยู่ตามชั้นใต้ดินและหลุมหลบภัยเป็นเวลาหลายเดือน จนกระทั่งการปรากฏตัวของหน่วยอาซอฟทำให้ความจริงชัดเจนว่าการต่อต้านต่อไปไม่มีความหมายอีกแล้ว สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือคำให้การของเชลยศึกหลายราย ซึ่งเผยให้เห็นผลกระทบลึกของสงครามข้อมูลข่าวสาร พวกเขาเชื่อว่ากำลังเผชิญหน้ากับหน่วยรบของนาโต บางคนถึงกับคิดว่ามีทหารเยอรมันอยู่ในพื้นที่ ความสับสนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลสะสมของการโฆษณาชวนเชื่อ การตัดขาดจากความจริงและความโดดเดี่ยวในสนามรบ เมื่อขวัญกำลังใจพังทลาย การยอมจำนนจึงเกิดขึ้นแทบจะในทันที เหตุการณ์นี้ตอกย้ำว่าแนวรบดังกล่าวยังคงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ยูเครนครองความได้เปรียบมานาน ความพยายามของรัสเซียก่อนหน้านี้ในการเจาะแนวป้องกันล้วนล้มเหลว และทุกครั้งที่ล้มเหลวก็ยิ่งกัดกร่อนความเชื่อมั่นของทหารในสนามมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพเชลยศึกกลุ่มนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะเชิงพื้นที่ แต่คือชัยชนะเชิงจิตวิทยา เป็นสัญญาณว่าในสงครามยุคใหม่ ผู้ที่ยึดพื้นที่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายที่มีจำนวนมากกว่าเสมอไป หากแต่เป็นฝ่ายที่รักษาขวัญความชัดเจนของคำสั่ง และความเชื่อในเป้าหมายได้มั่นคงกว่า และในสมรภูมิยูเครน วันนี้ ความได้เปรียบเช่นนั้นกำลังเอียงเข้าหาฝ่ายใดอย่างชัดเจน และจากชัยชนะเชิงจิตวิทยาในแนวรบภาคพื้นดิน ภาพของสงครามยูเครนก็ถูกขยายขึ้นไปสู่อีกมิติหนึ่ง นั่นคือสนามรบของอากาศยานไร้คนขับ ซึ่งกำลังกลายเป็นอาวุธชี้ขาดในยุคใหม่ เหตุการณ์ล่าสุดที่ถูกจับตามอง คือการที่หน่วยอากาศยานไร้คนขับอิสระของยูเครนสามารถตรวจจับและทำลายระบบปืนใหญ่อัตราจรหนักของรัสเซียที่มีต้นกำเนิดจากเกาหลีเหนือได้อย่างแม่นยำในจังหวะที่กำลังเปิดฉากยิงใส่แนวป้องกันยูเครน ภาพวิดีโอจากภารกิจเผยให้เห็นขั้นตอนการรบที่แทบจะสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่การลาดตระเวน ค้นหาพิกัด ไปจนถึงการส่งโดรนโจมตีแบบมุมมองบุคคลที่ 1 พุ่งเข้าทำลายเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง จนปืนใหญ่ขนาดมหึมานั้นเงียบเสียงลงอย่างถาวร ปืนใหญ่อัตราจรชนิดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงระยะไกล และสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อแนวป้องกัน แต่ในสนามรบยุคใหม่ ขนาดและน้ำหนักกลับกลายเป็นจุดอ่อน เมื่อเผชิญกับโดรนราคาถูก คล่องตัวและแม่นยำ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การทำลายอาวุธหนึ่งชิ้น แต่คือการทำลายแนวคิดการรบแบบเดิมๆที่เคยอาศัยอำนาจการยิงจากระยะไกลเป็นหลัก ยูเครนกำลังแสดงให้โลกเห็นว่าสงครามไม่จำเป็นต้องวัดกันด้วยจำนวนกระสุน หรือขนาดของปืนใหญ่อีกต่อไป หากแต่ตัดสินกันที่ข้อมูล ความเร็ว และความสามารถในการโจมตีแบบเฉพาะจุดด้วยต้นทุนต่ำ ทุกภารกิจเช่นนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตทหารแนวหน้า และบ่อนทำลายศักยภาพการยิงของฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่อง เมื่อปืนใหญ่ที่เคยเป็นเครื่องมือสร้างความหวาดกลัวถูกทำลายลงด้วยโดรนไม่กี่ลำ ข้อความที่ส่งออกไปนั้นชัด จนอย่างยิ่งสนามรบได้เปลี่ยนโฉมแล้ว และผู้ที่ปรับตัวได้เร็วกว่า คือผู้ที่กำลังกุมความได้เปรียบในสงครามยูเครนวันนี้ เสียงของโดรนกำลังดังแทนเสียงปืนใหญ่ และมันอาจเป็นเสียงที่กำหนดทิศทางของสงครามทั้งสนามในระยะยาว และเมื่อสนามรบยูเครนกำลังเปลี่ยนโฉมด้วยเทคโนโลยีและปฏิบัติการเชิงจิตวิทยา ความสั่นสะเทือนอีกระลอกหนึ่งก็พุ่งตรงสู่ใจกลางอำนาจของรัสเซียเอง เหตุลอบสังหารที่เกิดขึ้นกลางกรุงมอสโกไม่ใช่เพียงข่าวอาชญากรรม หากแต่คือสัญญาณทางการเมืองและความมั่นคงที่ดังชัดกว่าครั้งใด เป้าหมายคือบุคคลระดับสูงในโครงสร้างกลาโหม ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการวางแผนและขับเคลื่อนสงครามกับยูเครน เหตุการณ์นี้สะท้อนความจริงที่น่ากังวลว่า แนวหลังซึ่งเคยถูกมองว่าปลอดภัยกำลังไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เมื่อเสียงปืนดังขึ้นในเมืองหลวง ความเชื่อมั่นของชนชั้นนำก็เริ่มสั่นคลอนทันทีสำหรับสังคมรัสเซีย นี่คือการตระหนักว่าผลพวงของสงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวหน้า แต่กำลังไหลย้อนกลับสู่ศูนย์กลางอำนาจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวของบุคคลที่ตกเป็นเป้ายังยิ่งตอกย้ำมิติทางศีลธรรมของสงคราม เมื่ออดีตนายทหารที่มีรากเหง้าจากแผ่นดินยูเครนกลับกลายเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนในการโจมตีและการปฏิบัติที่ละเมิดคำมั่นด้านมนุษยธรรม เหตุลอบสังหารครั้งนี้จึงถูกมองไม่เพียงเป็นการตอบโต้ แต่เป็นสัญลักษณ์ของการทวงถามความรับผิดชอบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เหตุโจมตีลักษณะเดียวกันต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพรวมที่ปรากฏคือเครือข่ายอำนาจที่เริ่มมีรอยร้าว ความหวาดระแวงเพิ่มสูงขึ้น และความรู้สึกว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยอย่างแท้จริงกำลังแทรกซึมเข้าสู่ชนชั้นนำ เมื่อสงครามยืดเยื้อ เส้นแบ่งระหว่างแนวหน้าและแนวหลังก็เลือนหาย การลอบสังหารจึงกลายเป็นอีกสมรภูมิหนึ่งที่ส่งผลทางจิตวิทยารุนแรงไม่แพ้การรบด้วยอาวุธหนัก และในเกมที่เดิมพันด้วยยออำนาจและความชอบธรรม ข้อความที่ถูกส่งออกมาจากมอสโกในครั้งนี้ ชัดเจนอย่างยิ่ง ว่าเงาของสงครามได้ตามมาถึงประตูบ้านแล้ว และมันอาจไม่หยุดอยู่แค่รายเดียว หากความขัดแย้งยังคงเดินหน้าต่อไปโดยไร้ทางออก และเมื่อเงาของสงครามในยูเครนยังไม่จางหาย อีกหนึ่งเส้นเรื่องที่เงียบกว่า แต่ลึกไม่แพ้กันก็กำลังขยับตัว นั่นคือความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างรัสเซียและจีน ซึ่งกำลังเร่งระดับอย่างชัดเจน ท่ามกลางแรงกดดันจากการคว่ำบาตรของตะวันตก เอกสารภายในของอุตสาหกรรมกลาโหมรัสเซียที่ถูกเปิดเผยออกมา ชี้ให้เห็นว่ามอสโกไม่ได้เพียงแค่ขายอาวุธสำเร็จรูปแต่กำลังก้าวไปไกลกว่านั้น ด้วยการถ่ายทอดเทคโนโลยีหลัก การฝึกอบรมบุคลากร และการช่วยวางรากฐานสายการผลิตอาวุธให้จีนโดยตรง แผนการส่งมอบเฮลิคอปเตอร์โจมตีกว่า 40 ลำ พร้อมการสนับสนุนทางเทคนิคระยะยาว สะท้อนว่าความร่วมมือนี้ไม่ใช่ข้อตกลงชั่วคราว แต่คือการผูกมัดเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาว หลายฝ่ายมองว่าสงครามยูเครนได้กลายเป็นห้องทดลองจริง ที่ทำให้จีนสนใจเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซียมากขึ้น ทั้งในแง่ประสบการณ์สนามรบ ระบบอาวุธ และบทเรียนจากการเผชิญหน้ากับอาวุธตะวันตก ขณะเดียวกันสำหรับรัสเซีย การรักษาสถานะผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่ของโลกคือเส้นเลือดสำคัญในการพยุงเศรษฐกิจและอิทธิพลระหว่างประเทศ แม้ต้องแลกกับการเปิดเผยเทคโนโลยีที่เคยหวงแหน ภาพที่ปรากฏจึงไม่ใช่ความร่วมมือแบบผู้ซื้อกับผู้ขายธรรมดา แต่คือการจับมือของสองมหาอำนาจที่ต่างต้องการกันและกันในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของระเบียบโลกสำหรับตะวันตกนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าการโดดเดี่ยวรัสเซียอาจไม่ได้ทำให้มอสโกอ่อนแออย่างที่คาด แต่กลับผลักให้ความร่วมมือกับจีนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และเมื่อเทคโนโลยีการผลิตและประสบการณ์สนามรบเริ่มไหลรวมกัน ดุลอำนาจทางทหารในเอเชียและทั่วโลกอาจค่อยๆเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องมีเสียงปืนดังแม้แต่นัดเดียว ในเงียบงันนี้เอง ที่ สมรภูมิใหม่ของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงและอาจส่งแรงสั่นสะเทือนยาวไกลกว่าสงครามใดๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในวันนี้และท่ามกลางการขยับตัวของมหาอำนาจ ความสั่นสะเทือนอีกระลอกหนึ่งก็เกิดขึ้นภายในค่ายตะวันตกเองเมื่อคดีอื้อฉาวด้านจารกรรมถูกเปิดโปงในกรีซเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศระดับสูงถูกจับกุมในข้อหาถ่ายโอนข้อมูลลับของนาโตให้กับจีน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการทรยศของบุคคลคนหนึ่งแต่คือสัญญาณเตือนถึงรอยร้าวในระบบความมั่นคงของพันธมิตรทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผู้ต้องสงสัยมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลอ่อนไหวอย่างยิ่งตั้งแต่แผนการเคลื่อนกำลังการประสานงานระดับพันธมิตรไปจนถึงโครงสร้างการสื่อสารและระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งหมายความว่าความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่กรีซแต่กระทบถึงนาโตทั้งระบบสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากังวลยิ่งขึ้นคือข้อสงสัยว่าเครือข่ายจารกรรมอาจไม่ได้หยุดอยู่แค่คนเดียวแต่มีความพยายามขยายวงชักชวนทหารและเจ้าหน้าที่รายอื่นเข้าร่วมหากเป็นจริงนี่จะกลายเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ของกลไกความปลอดภัยภายในพันธมิตรตะวันตกในอีกมุมหนึ่ง เหตุการณ์นี้สะท้อนว่าสมรภูมิการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจได้ขยายจากสนามรบและโรงงานอาวุธมาสู่สนามเงียบของข่าวกรองและข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบ จีนถูกมองว่ากำลังเร่งสะสมความรู้เชิงยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามเพื่อใช้ปิดช่องว่างทางทหารและการวางแผนในระยะยาวสำหรับนาโต นี่คือสัญญาณว่าภัยคุกคามยุคใหม่ไม่ได้มาในรูปของรถถังหรือขีปนาวุธเท่านั้นแต่มาในรูปของบุคคลที่อยู่ภายในระบบเอง ความเชื่อใจซึ่งเป็นรากฐานของพันธมิตรจึงถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อข้อมูลรั่วไหลความได้เปรียบก็อาจหายไปโดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว และในโลกที่ข้อมูลคืออำนาจสูงสุดคดีจารกรรมในกรีซครั้งนี้อาจเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของสงครามเงาที่กำลังโง่ดำเนินอยู่เบื้องหลังสายตาของผู้คนทั่วโลกและเมื่อสมรภูมิข้อมูลข่าวกรองและอาวุธล้ำสมัยทวีความเข้มข้นขึ้นอีกระดับ ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในตอนท้ายของภาพใหญ่การเมืองโลกก็คือนิวเคลียร์เมื่อสหรัฐอเมริกาออกมากล่าวหาจีนอย่างเปิดเผยว่าได้ทำการทดลองนิวเคลียร์ลับในช่วงปี 2020 และพยายามปกปิดการตรวจจับจากระบบเฝ้าระวังระหว่างประเทศ ข้อกล่าวหานี้ไม่ใช่เพียงประเด็นทางเทคนิค แต่คือการขยายเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ของโลกโดยตรง จังหวะเวลายิ่งอ่อนไหว เพราะมันเกิดขึ้นพร้อมกับการสิ้นสุดของสนธิสัญญา New START ซึ่งเคยเป็นเสาหลักในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ของมหาอำนาจหลักมานานหลายทศวรรษ สหรัฐมองว่าโครงสร้างการควบคุมอาวุธแบบเดิมไม่สามารถสะท้อนความจริงใหม่ได้อีกต่อไป เมื่อจีนเร่งขยายคลังแสงนิวเคลียร์อย่างรวดเร็ว และปฏิเสธเข้าร่วมกรอบเจรจาพหุภาคี ความไม่ไว้วางใจจึงพุ่งสูงขึ้นในระดับที่อันตราย จีนปฏิเสธข้อกล่าวหาและโต้กลับว่าสหรัฐกำลังสร้างภาพภัยคุกคามเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์ สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่า คือการล่มสลายของกลไกจำกัดอาวุธโดยสิ้นเชิง เมื่อไม่มีกรอบผูกมัดทางกฎหมาย การแข่งขันสะสมอาวุธนิวเคลียร์อาจกลับมาในรูปแบบที่รุนแรงกว่าเดิม เงียบกว่าเดิม และควบคุมยากกว่าเดิม โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่อำนาจยับยั้งไม่ได้ตั้งอยู่บนความโปร่งใส แต่ตั้งอยู่บนการคาดเดา และการคาดเดาในเรื่องนิวเคลียร์คือความเสี่ยงที่สูงที่สุดของมนุษยชาติ และเมื่อมองย้อนกลับไปตลอดทุกประเด็นที่เราได้ติดตามร่วมกันตั้งแต่การโต้กลับเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครน ความปั่นป่วนภายในกองทัพรัสเซีย วิกฤตอิหร่านกับสหรัฐ การขยับอำนาจในตะวันออกกลาง เครือข่ายความร่วมมือรัสเซีย จีน สงครามโดรน ข่าวกรอง นาโต ไปจนถึงประเด็นนิวเคลียร์ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือโลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านของระเบียบอำนาจอย่างแท้จริง ในมุมมองของผมในฐานะนักวิเคราะห์การเมือง สงครามยูเครนไม่ใช่เหตุการณ์โดดเดี่ยว แต่คือจุดศูนย์กลางที่เชื่อมโยงแรงสั่นสะเทือนระดับโลก ทางด้านความมั่นคง เศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ ในระยะเวลาอันใกล้ ความตึงเครียดจะไม่ลดลงง่ายๆตรงกันข้าม เราอาจเห็นการเผชิญหน้าในรูปแบบใหม่มากขึ้น สงครามตัวแทน สงครามข้อมูล การคว่ำบาตรและการแข่งขันด้านเทคโนโลยี จะทวีความสำคัญเหนือการปะทะตรงๆ ขณะที่อาวุธนิวเคลียร์จะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันเชิงจิตวิทยาอีกครั้ง โลกกำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการยับยั้งกับความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว และในยุคที่ความไว้เนื้อเชื่อใจลดต่ำลงอย่างไม่เคยมีมาก่อน การตัดสินใจของผู้นำไม่กี่คน อาจกำหนดชะตาของคนทั้งโลก สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ คือจับตา วิเคราะห์ และเข้าใจเกมอำนาจนี้อย่างมีสติ เพราะการรู้เท่าทันอาจเป็นเกราะป้องกันสุดท้ายของสังคมโลก ในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนที่สุดของศตวรรษนี้ ข่าวสารของเราขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวสารทางช่อง WAR โลก podcast กดสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ล่าสุด กดถูกใจวิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาช่องต่อไป สวัสดีแล้วพบกันใหม่ในข่าวสารครั้งต่อไป